สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันอีกแล้วกับช่องกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับมื้อนี้พาพี่น้องมาจัดเมนูของแซ่บหายากขึ้นภูอีกแล้วพี่น้อง แกงเห็ดระโงกเหลือง เก็บมาสดๆนะครับพี่น้องนะครับเห็ดระโงกออกอีกแล้วเห็ดระโงกหนองบัวลำภูออกอีกแล้วพี่น้องเบิ่งแหน่เฮ้ยเบิ่งแหน่อยากบ่พี่น้องอยากบ่อยากบ่อ้างพี่น้องทางไกลก่อนนะอันนี้ได้กินแบบสดๆเด้ครับบ่ได้ฟิตเด้แกงเห็ดระโงกนี่นะครับอยู่บ้านผมมันเอ่อเห็ดหลายเอาง่ายๆเห็ดไข่เห็ดระโงกมีเบิดเห็ดเผาะหมู่น่ะนี่กินกับแจ่วพริกผงธรรมดามามามาสดร้อนๆคำแรกอืมเห็ดระโงกเวลาเราหยำเนาะมันสิเป็นแบบแตกปุ๊ปุ๊ปุ๊ยำปุ๊ดๆนะอืมสุดยอดลูกโดดอืมอันนี้เป็นไข่ๆอยู่เลยครับหอมแซ่บพี่น้องอืมพี่น้องผู้ใดอยากผอมสุขภาพดีอยากให้ผมดูแลนะครับทักหาผมได้เด้อพี่น้องเด้อหรือเม้นว่าสนใจก็ได้นะครับเดี๋ยวผมไปตอบเม้นเนาะพี่น้องบางคนก็ว่าพอบอกแล้วก็บ่เว้าต่อบางทีอะคนทักผมหลายนะครับมันแชตมันก็สิเด้งๆๆแบบทับๆๆลงไปแหมครับพี่น้องบางทีมันก็อาจจะบ่เห็นเพราะว่าผมตอบเองผู้เดียวนะครับก็เดี๋ยวให้พี่น้องทักซ้ำๆก็ได้เนาะครับเนาะก็ขออภัยหลายๆนะครับตรงเนี้ยอืมคันพี่น้องอยากลดอีหลีผมโทรหาเลยนะครับบ่ขายดอกครับยาลดน้ำหนัก <laughs> อืมแซ่บพี่เพิ่นว่าลดแบบใดคือจั่งกินได้ปกติอยู่ซั้นคือดีแท้ <laughs> นี่ล่ะครับเราลดแบบถูกวิธี กินอาหารบ้านบ้านเรา จั่งแม่นมันแซ่บพี่น้อง ซดเอาซดเอา เบิ่งแหน่ กลับมาบ้านรอบนี้ บ่อึดแต่แนวกินครับ มื้อวานนี้ พี่เพิ่นให้ผมดูแลเรื่องลดน้ำหนัก คืนแรกลงไปสองกิโลครึ่งครับพี่น้อง กินเบิ่งเอาโลด <laughs> อืม เว้าเรื่องเห็ดเนาะ คันเป็นเห็ดระโงกจั่งซี้ บ่กล้าซื้อทางอื่นครับ ไทบ้านหาเอง เพิ่นจะรู้จักคนที่เพิ่นหาประจำ ทางอื่นจักเอามาแต่ไสคือว่านั่นล่ะ สุดสุด ความแซ่บ แต่ว่าอันดอกใหญ่ใหญ่นี่ แม่นสิแม่นเห็ดระโงกขาว ปนมานำนิดหนึ่ง นอกนั้นก็สิมีแต่เห็ดระโงกเหลือง ต่างกันอยู่เดะครับ ความหอม ความแซ่บ ขาวกับเหลือง อืม แจ่วก็แซ่บๆ ผมกำลังเริ่มยาว ปลูกได้ สี่เดือนกว่าๆ อาจจะครบห้าเดือนวันที่ยี่สิบสามนี่แหละครับ คุณหมอก็ว่า ประมาณ ปีหนึ่งจั่งสิเต็มที่ แต่ของผมสี่เดือนก็ได้ถือว่าแบบโอเคแหละ พอใจในระดับหนึ่งนะครับ อืม อิ่มครับพี่น้อง <coughs> ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ให้การติดตามรายการของผม หากว่าผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กันในกันแล้วกัน แล้วก็ผู้ใดอยากลดน้ำหนักทักหาผมได้นะครับ พร้อมที่จะดูแลทุกๆคนนะครับ พร้อมไปนำกัน พร้อมแบบยั่งยืนบ่โยโย่แน่นอนครับพี่น้องนะครับ อ่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ